ยังไงลูกเต้นแท็บเหรอคะลูก
ตึงดึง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 
คนอะไรแต่งตัวไม่เข้ากับหน้าเลย ลูก ว่าไงคะทุกอย่างโอเคนะ
โอเคค่ะ
โอ้โห
แต่งดูไม่ดู
ขนาดนี้เลยเหรอ
แม่มันนั่นแหละจับแต่งตัวไม่ดูลูกหน้าตาลูก
เจ้าหญิง
เนอะ
เกือบไม่ใช่นี่เราหนูไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงนะลูกเพราะว่าหนูนี่เท้าอูมออกมาเลยนะมันไม่ใช่รองเท้าของหนูเลยนะเนี่ย
พี่สาวนางซินชื่ออะไรวะ
พี่สาวนางซินนะลูกนะไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะเราเอาต้องมงกุฎคืนเขาไปนะฮะอยากเป็นเหรอ เป็นตัวอิจฉาเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ แต่ไซส์มันไซส์หนูนะแต่หนูใส่ไม่ได้แล้วนะลูกฮะมันเท้าอูมอ๋อคิดว่าใส่ได้เหรอคิดว่าใส่ได้เหรอคิดว่าใช่เหรอคะลูกใช่ไหมถ้าใช่ทำหน้าร่าเริงโอ้ใช่ใช่โอ้โหอ้วนขี้อิจฉา โอ้อยากใส่ลูกค้ากระโปรงนี้เขาเรียกว่ากระโปรงสุ่มค่ะไม่ใช่มุ้งเอาไว้กินลูกนะนะคะไม่กินนะคะไม่กินกระโปรงค่ะ โอเคค่ะ
เจ้าหญิงน้อยเหรอ รองเท้าหลุดแล้วเจ้าหญิง เอ้ย รองเท้าไม่ใช่ของตัวเองหนูไม่ได้เป็นนางซิน หนูก็เลยไม่เอาเหรอ รองเท้าหลุดออกมาแล้ว แต่งตัวเนี้ยเมื่อเช้าเป็นนินจา เมื่อเช้าเป็นนินจาตอนนี้เป็นอะไรคะ มาเต้นบัลเล่ต์นั้นชุดเนี้ย รำคาญรำคาญต่อไปต่อไป ป้าช่วยรำคาญ ไม่ดีงาม
คนอื่นก็กินโต๊ะจีนกันนางกินไม่ได้ไงนางก็เลยกินเนื้อกวางแทน
นี่ดูนะดูนะดูนะ กินเข้าไปป้ากินเข้าไปลุย
แม่ยืนอยู่ไงไม่กล้ามากเป่าๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยทำไม
โมโหอะไรโมโหอะไร
กินอะไรลูกกินเลย
เป่าๆอย่านะไม่เอานะลูก
งับ
กินน่ารักน่ารักพอลูก
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ได้ไหม ได้กินไหมคะ ได้กินไหมคะ
เอาที่พอเหมาะสมก็พอลูกโอ้เศร้าเลยเหรอเศร้า
เศร้าเลยกินไม่ได้สักที
เศร้ากินไม่ได้เศร้า
โอ้ย ไม่ได้มันไม่มีรสชาตินะ โอ้ยจ้าโอ้ย
โอ้จะ
โหดมาก โอ้ยจ้ะโอ้ยจ้ะ
คันเนี่ยก็หมั่นเที่ยว เอาหูให้กัด
โอ้ยจ้ะ
อ๋อความดันใช่ไหม อ๋อดีๆกำลังอยากได้
คิดถึงพี่อินดี้เหมือนกัน
เพราะว่าพี่ตู่เขาอยาก เพราะพี่ตู่เขาทำเนื้อบ่อย
มันเป็นแบบเตาวางบนเตาแล้วตั้งชั่วโมงอย่าอยู่ใกล้น้องมากลูกหายยังหายยัง
หายแล้วค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เพราะเบื่อใช่ไหม
โอ้โหคุยอย่างนี้เลยเหรอ
โมใหญ่เลยอ่ะ
โม เออ
คิดถึ
คิดถึง
โอ้โห
คุยกันอย่างนี้เลย
โอ้ยอย่าใกล้กันนะ
โมน้ำลายแบบ
อย่าใกล้กัน
Make a pose. Look into the mirror. Cool. Check it out. All them brothers play in the place. Jump, jump.
สนใจหน่อยเปา เราสนใจพี่เป็ดเขาหน่อยสิ
Check it out. All them brothers play in the place.
ชอบใช่ไหม
Oh, too tired.
ก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่
Take a break.
เหมือนชอบไก่มากกว่าเป็ด
เราอาจจะเคยได้ยินกันนะคะว่าเคยสอนให้ลูกๆทุกคนรักพ่อ แต่พ่อสอนเสมอว่าอยากให้ลูกๆทุกคนรักกันนะคะ หนูอยากให้เป็นคำสอนของพ่อที่ให้ทุกคนสามัคคีกันรักกันมากๆนะคะ
จงเป็นน้ำพึ่งแก้วตลอดเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอด นี่คือหนึ่งในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ในฐานะ คนในชาติ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ให้เราเป็นคนดีและทำหน้าที่ ในฐานะลูก
แก๊งมันมี
มีบัตรเผือกไหมคะ
มายุ่งปั๊บมันยื่นบัตร
มีบัตรเผือกไหม
บัตรเผือก
บัตรเผือกมีไหมคะเขานั่งคุยกันอยู่ป้าป้าคุยกันเราก็ตื่นขึ้นมานั่งฟังอย่างนี้ได้ยังไงคะมีเหรอคะมีเหรอเอาพยักหน้ามี <laughs> มันบอกมันมีมันบอกมี
ไหนอะคะ
อยู่ไหนคะ บัตรเผือกหนูอยู่ไหนคะลูก
แกดูคลิปที่มันโอเคอ่ะ
<laughs> มีเหรอคะบัตรเผือกอยู่ไหนคะเอามีชอบฟังเหรอคะ มันจนน้ำลายหกเลยเหรอลูกเหรอ
กลืนเข้าไปค่ะกลืนค่ะกลืนค่ะกลืน เวลามีน้ำลายก็ต้อง
อันนี้ต้องรอ
กลืนเข้าไปค่ะก่อนค่ะ
ลอยเดียว
นะคะ เดินเสร็จแล้ว
ไหนอ่ะอ๋อไปรับมันใช่ไหม
กลืนค่ะกลืนตอนนี้ต้องกลืนค่ะกลืน
โอเคไหมคะ อยากฟังต่อไหมคะ
มาอีกแล้ว
อยากฟังต่อไหมคะ อ๋อ มันเขาไปคุยด้วย มันหันไปคุยด้วย ฟังต่อไหมคะลูก อยากเออเหรอคะฟังต่อเหรอ
ก็เช้าเนี่ยไง แล้วอีก็อุ้มอยู่แม่มัวแต่ดูทีวีกำลังจะให้ดูแม่มันอ่ะ มันเฮ้ยมันตะโกนเรียกอ่ะ
อืม อืม หลับเองนะคะ นอนได้แล้วลูก นอนเองนะคะ ไม่อุ้มนะ อืม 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 ตื่นให้นอน จับให้นอนเอง เอาหมอนดันหลัง แล้วก็ให้หมอนมีเหมือนหมอนกอด ให้หลับไปเองนะคะ ไม่อุ้มนะคะ แม่สบายใจ พี่เปาก็หลับแล้ว happy มามี happy โอ้โดนป้าฟาดมันเศร้าเหรอลูกเหรอ โอ้ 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 จับมือแม่ จับมือแม่ แม่มาช่วยแล้ว แม่มาช่วยแล้ว แม่มาช่วยแล้วเร็วเอามือมา เอามือมา แม่มาช่วยแล้วเบาๆเอามือมาเร็ว เฮ้ยเห็นไหมมันเอามือมาโอ้จับมือแม่ แม่มาช่วยแล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องช่วยเลย ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
แม่มาช่วยแล้วดูสิบอกให้จับมือแม่มันก็จับมา
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
มา มา
ไม่ให้ช่วย
อยู่กับป้าไป
กับป้าน
ได้ไหม
จะอะไรมั่ง
อืม
แม่แหละ เตะแม่เหรอ
ดูตัง
เตะแม่เหรอ ได้ไงอ่ะไอ้ลูกทรพีเหรอไม่ได้หนา ต้องเป็นลูกกตัญญูคนสู้ชีวิตหนา โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ไปไปเบรกนานแล้วไปขายมะม่วงต่อไปเร็วเปาเปา
โอเคไหมคะ เหนื่อยยัง นี่ขายไปกินไปป่ะคะอ้วนใช่ปะ
เนี่ยแอบตุ่มอยู่ในแก้มค่ะ
ขายไปกินไปเหรอะคะมะม่วง ขายไปกินไป
มือมันนี่มันต้องจับไว้นะเนี่ย
กลัวโหนโหน
กลัวตก
กลัวตาย
มันกลัวตก
เป่าเปาไปขายมะม่วงต่อไหม ไปเปล่าไปเปล่า
มันเดี๋ยวมองอะไรนักหนา
ขาดทุนพอดี ต้นทุน70ขาย50 บาท
เป่าเป่า
โอ้โห
เป่าเป่า